เอาละนะครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Chaos Zero Nightmare กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะผมเราจะมาพูดถึงตัวละครน้อง Haru นะผมที่ตอนนี้เป็นตู้ Pick Up อยู่นะครับผม เราจะมาดูกันคร่าวๆนะผมว่า skill การ์ดของน้องเป็นยังไงนะผมแล้วก็ในส่วนของ การ์ด partner นะผมการ์ดน้องใส่อะไรเหมาะเหม่งมากที่สุดแล้วก็ในส่วนของ Artifact เกียร์สมของสมใส่นะผมใส่อะไรมั่งนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมยังไงก็ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับผมก็ขอฝากกำลังใจนะครับผมในการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆสำหรับน้อง Haru กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัวน้องของ Haru นะครับผมจะเป็นสาย Striker ธาตุ Justice นะครับผมก็จะเป็นตัว DPS ของธาตุ Justice นะครับผมเป็นตัวแรกด้วยนะครับผมโดย stat ตอนอยู่ที่เวล1นะครับผม Attack นี่คือ447นี่คือผมมองว่าเยอะอยู่นะแต่ว่าต้องรอดูอนาคตเพื่อเอาแบบเอามาเทียบกันอีกทีว่าอันไหนสูงอันไหนนี่นะแต่ว่าอย่างแรกเลยคือผมมองว่าก็สูงอยู่นะครับผมในส่วนของพลังโจมตีนะครับผม เอาละครับผมเราจะมาไล่ดูนะครับผม skill ของน้องนะครับผมโดยที่เริ่มจากที่แถว starter card ของน้องนะครับผมก็จะมีในส่วนของ การ์ดโจมตีนะครับผมค่า cost 1ค่า cost 2นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการ์ด Anchor Shot นะครับผมซึ่งก็การ์ดใบนี้จะเป็นการ์ด damage หลักของน้องเลยนะครับผมทำ damage นะครับผม 240% และก็จะบวก 60% damage นะครับผมแต่ละครั้งนะครับผมที่คุณใช้การ์ดใบนี้นะครับผม stack เก็บได้สูงสุด 5 ครั้ง ก็แสดงว่าถ้าเกิดใครใช้ครบ 5 ครั้งก็จะได้ damage รวมๆประมาณ 300% นั่นเองนะผมก็บวกกับของ 240% default ไปก็เป็น 540% ซึ่งถือว่าแรงมากนะผมสำหรับการ์ดตีเดี่ยวใบนี้นะครับผมและเป็นการ์ดประเภท Brutalize นะผมเมื่อโจมตีใส่ ศัตรูเป้าหมายนะผมที่มีโล่นะผม damage จะเพิ่มเข้าไปอีก 20% นะผม คือแทบจะแบบว่าโหตีทีก็ละลายโล่ได้แบบทันใจแล้วได้ความแรงที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมการ์ดใบนี้ถือว่าเป็นการที่ดีมากในการตีเดี่ยวของน้องนะครับเอาแล้วผมต่อมานะผมเราจะมาดูในแถวของ unique card ของน้องกันนะครับผม เริ่มจากใบแรกผม Anger Pointer นะครับผม Anger Pointer นะผมจะเป็นการ์ดที่เราจะดึงการ์ด Anchor Shot นะครับผมที่เป็นการ์ด damage หลักของน้องผมจากใน deck หรือในสุสานได้นะครับผมซึ่งโกงนะครับผมอันนี้ผมพูดจริงๆว่าไอ้พวกการ์ดที่แบบเลือกได้นี่คือโดยเฉพาะแบบว่าเจาะจงแบบนี้ด้วยนี่คือค่อนข้างจะโกงมากเลยนะครับผมแล้วเป็นค่า cost ศูนย์ด้วย ค่า cost ศูนย์ unique card ใบที่2ของน้อง Haru นะผม Power Charge นะผมค่า cost 2เป็นการ์ดโจมตีหมู่นะครับผม 180% damage ใส่ศัตรูทั้งหมด แต่ว่าถ้าสมมุติว่าการ์ดใบนี้โจมตีใส่ศัตรูตัวเดียวนะผม damage จะเพิ่มขึ้นอีก 80% นั่นเองนะผมซึ่ง ก็เป็น damage LED แต่ว่าถ้าตีเป้าเดี่ยวก็จะได้ความแรงที่แรงกว่านั่นเองนะผมแต่ว่าจะไม่ค่อยเท่ากับของ Anchor Shot เท่าไหร่นะผมในส่วนตรงนี้นะแต่ก็ถือว่าเป็นการที่ตีเดี่ยวก็แรงครับผมตี AOE ก็แรงเหมือนกันนะผมสำหรับการใบนี้ unique card ใบที่3 Charge Energy นะผมเป็นการ์ดประเภท skill ค่า cost 1 ใน1 turn นะครับผมการที่เป็นการประเภทโจมตีผม damage จะเพิ่มขึ้น 30% นั่นเองนะครับผมและการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดประเภท retain ที่จะไม่ลงสุสานผมตอนจบ turn ผมหมายความว่าเราสามารถเก็บการ์ดใบนี้เพื่อแบบว่า ต่อเพื่อแบบว่ารอใน turn ที่เราจะต่อ combo น้องนั่นเองนะครับผมเผื่อกรณีที่แบบว่าเราจั่วมาได้ใบนี้แต่ว่าการ์ดใบอื่นนี่คือมันไม่มีการ์ดที่ combo ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับผมเอาไว้สำหรับแบบว่ารอ turn ที่แบบว่าจะ burst โจมตีของน้องนั่นเองนะครับผมการ์ด unique card ใบที่ 4 นะครับผม Rip Anchor นะครับผม skill การ์ดที่มีค่า cost 0ในส่วนของ skill ใบนี้ผมก็จะเป็นการทำให้การ์ด Anchor Shot นะครับผมมีค่า cost 1แต่ว่าก็จะได้ damage ที่เพิ่มขึ้นมาด้วย 70% เป็นเวลา1 turn นะครับผม และเป็นการ์ดประเภท retain เหมือนกันสามารถดองได้รอใน turn ที่แบบว่าจะ burst damage ของน้องนั่นเองนะครับผมในส่วนของ Ego Skill ของน้องผมจะเป็นการทำ damage เดี่ยวนะครับผม 350% แล้วก็จะบวก damage 50% ตามจำนวนของBeneficial Effect นะผมที่ตัวเองมีนั่นเองนะผมซึ่งหมายถึงแต่ว่าพวกแบบ buff อะไรต่างๆนานาผมไม่ว่าจะเป็นพวก buff โจมตี buff โล่อะไรพวกนี้นะผมอะไรก็ตามที่มันเป็นbuff นะผม น้องนะผมจะเพิ่ม damage ไปทีละ50ทีละ50นะผมซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าแรงนะผมถ้าเกิดแบบว่าในทีมคุณมีตัวที่แบบว่า buff เยอะๆนั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ การ์ดเบื้องต้นแล้วก็ unique card ของ Haru นั่นเองนะครับผมก็โดยจะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่น้องนี่คือการ์ดที่เป็นเพศโจมตีของน้องนะผมส่วนใหญ่จะมีค่า cost 2เป็น sup เป็นหลักนั่นเองนะครับผม พร้อมกับ damage ที่แรงขึ้นนั่นเองนะครับผม พลังที่มหาศาลนะผมมาพร้อมกับหน้าอกที่ใหญ่ยิ่งนะผมเอ้ยไม่ใช่มาพร้อมกับค่า cost ที่ต้องจ่ายที่แบบว่าเยอะอยู่นะครับผมไหนจะมีแบบว่าการ์ดที่แบบว่าจั่วแบบเป็นการ์ด damage หลักของตัวเองมาได้ไหนก็จะมีแบบว่าการ์ดที่แบบว่า buff damage ให้อีกนะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบว่าดีในระดับหนึ่งนะผมในตัวของ Haru นะครับผม damage ที่มี buff แล้วก็แบบว่าดึงการ์ดที่เป็น key หลักของตัวเองมาได้สำหรับการ์ด partner ที่เหมาะที่สุดสำหรับตัวของน้อง Haru นะครับผมก็หนีไม่พ้นแน่นอนครับผมสำหรับการ์ดที่ pick up คู่กับน้องของผมคือการ์ดของเอสเตเรียนะครับผมการ์ดเอสเตเรียนะครับผมจะเป็นการ์ดที่แบบว่าทำให้ค่า cost ของตัวละครของเรานะครับผมที่ใส่การ์ดใบนี้นะครับผมที่มีค่า cost 2หรือว่ามากกว่านะครับผมทำ damage แรงขึ้นนะผมเพิ่ม 25% และก็จะมีในส่วนของการ์ดที่แบบว่าเป็นประเภท Brutalize นะผมทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับผมก็ในส่วนตรงนี้ก็เข้ากับน้องเต็มๆนะครับผมในส่วนของ Passive Skill อันนี้นะครับ Ego Skill ของ Asteria นะครับผมจะเป็นการเพิ่ม damage นะครับผม 20% นะครับผมให้กับการ์ดโจมตีขั้นถัดไปนะครับผมของตัวละครที่ใส่การ์ดใบนี้นะครับผมโดยผลรวม cost ของการ์ดทั้งหมดที่อยู่บนมือนะครับผม max stack เต็ม 10 นั่นเองนะครับผมซึ่งหมายความว่าถ้าจะแบบว่า buff ให้แบบว่าคุ้มๆเต็ม stack นะครับผม ก็จะต้องมีการ์ดก็คือแบบเต็มมือเลยนะครับผมแล้วก็เราก็จะได้ damage ประมาณ 200% นะครับผมบวก stack ในตรงนี้ไปนะผมตามจำนวนมือของเรานั่นเองนะผม ส่วนสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้สุ่มการ์ด ตัวของแอสเทเรียนะผมถามว่ามีการ์ดใบอื่นที่ใส่กับน้อง Haru ได้ไหมที่จริงนี่ต้องบอกว่าก็ใส่ได้ครับผมจริงๆต้องเรียกได้ว่าแทบจะใส่ได้แทบจะทุกใบเลยนะผมมีตัวของพิซซิล่ามีตัวของสกาเลตนะครับผมตัวของมาริแอนก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนสำหรับใครนะผมที่แบบว่าไม่ได้มีการ์ดตัวละครสาย striker 5ดาวนะผมที่พูดถึงมานะผมก็ไม่เป็นไรนะผมการ์ด3ดาวนะผมการ์ดพี่หมีของเราก็ยังใส่ได้เหมือนเดิมนะผมส่วนสำหรับ4ดาวนะผมถ้าที่ผมแนะนำสำหรับน้องตัวของน้อง Haru นะผมจะเป็นในตัวของการ์ดจิโกริต้านะครับผมสำหรับการ์ดของจิโกริต้านะผมที่แบบว่ามันเหมาะสำหรับการใส่ Haru มากกว่าการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับผมเนื่องด้วยจากว่าการ์ดใบนี้ผมจะทำให้การ์ดที่มี cost 2หรือว่ามากกว่านะผมทำ damage แรงขึ้น 10% นั่นเองของตัวละครที่ใส่การ์ดใบนี้ และในตอนเริ่ม turn นะครับผมการ์ด ของตัวละครที่ใส่การ์ดใบนี้นะครับผม1ใบนะผมที่เป็นการ์ดโจมตีนะผมจะได้ damage 5% ต่อทุกๆ point ที่แบบว่าของข้อคอทั้งหมดนะครับผมของการ์ดโจมตีนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Eco Skill ยังมีในการ buff โจมตี3 stack อีกด้วยนะครับผมเป็นเวลา1 turn ซึ่งก็ใครไม่มีการ์ดใบ5ดาวผมก็ใช้การ์ด4ดาวการ์ดใบนี้ได้นะครับผมหรือใครไม่มียังไม่มีใบนี้ก็ใช้3ดาวไปก่อนได้นะผม สำหรับในส่วนของเซต Artifact สำหรับน้องนะครับผมก็จะใส่ในส่วนของเซต Line of Justice นะครับผมเซตนี้นะผมใส่ทั้งหมด4ชิ้นนะผมซึ่งเซตนี้นะผมจะทำการเพิ่มในส่วนของ cri rate นะผม 20% นะผมสำหรับการที่เดี๋ยวมีค่า cost 2ขึ้นไปนั่นเองนะผมซึ่งเป็นเซตที่เหมาะสำหรับในตัวของ Haru มากเพราะว่า Haru นี่คือการ์ด damage ส่วนใหญ่ก็คือเป็นค่า cost 2อยู่แล้ว แล้วก็อีก2เซตที่เหลือนะผมก็จะมีในส่วนของ Blackwing กับEscalation 2 นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนี่คือผมแนะนำเซตอันที่2มากกว่านะเพราะว่ามันมีเรื่องของเพิ่ม cri damage ของ 25% ซึ่งก็เราก็หวังแบบเรื่องของ cri อยู่แล้วนะ ในส่วนของการจัดทีมแบบเบื้องต้นนะผมให้กับน้อง Haru นะผมก็เราจะเริ่มจากที่ในส่วนของทีมอันแรกกันเลยก็คือจัดทีมธาตุเดียวไปเลยครับผมคือทีมธาตุ Justice นั่นเองผมก็จะมีในส่วนของ Haru นะผม ตัว sup มิกานะผมแล้วก็ตัวแท้งนะผมเป็นของแมกนานั่นเองนะครับผมหรือใครอยากได้แบบว่าเป็น damage แบบdamage เสริมไปนะผมก็ไม่เอาแท้งนะผมก็จะเป็นในส่วนของน้องเบริลนะครับผม หรือถ้าจะแบบว่าไม่เอาตัว sup มานะผมก็จะจัดในส่วนของเป็นแมกนาเบริลแล้วก็ Haru นะผมจัดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าทีมนี้ถ้าเอาไปลง Chaos นี่น่าจะเสี่ยงตายอยู่นิดนึงเพราะว่ามันไม่มีตัว heal นั่นเองนะผมก็ใครทีมนี้ลง Chaos ระดับยากผ่านได้นี่ก็มาบอกผมด้วยกันนะแต่ว่าอันนี้แค่ถามเล่นๆนะไม่ต้องถามไม่ต้องซีเรียสมากนะผมสำหรับทีมน้อง Haru ทีมส่วนที่2นะผมก็จะเป็นในส่วนของที่มีเป็นแท้งอย่างคาริเป้นะผมมาจัดทีมในน้องของ Haru นั่นเองนะผมเพราะเนื่องจากว่าคาริเป้นะผมจะเป็นตัวละครที่แบบว่าถ้าได้เล่นตัวละครที่มีค่า cost 2ขึ้นไปนะผมจะมีประสิทธิภาพนั่นเองนะผมเพราะว่าการ์ดของคาริเป้ผมจะมีการ์ดที่เป็น Celestial ที่จะทำงานนะผมเมื่อ แต่ว่ามีการ์ดที่แบบค่า cost 2ขึ้นไปทำงานก่อนหน้านั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะผม Haru จะเหมาะมากเพราะว่า Haru มีการ์ดที่เป็น damage หลักที่เป็น cost 2นั่นเองนะครับผมในส่วนตรงนี้ก็แล้วเราก็จะเอามิกะนะผมมาช่วยในเรื่องของการเติม AP นะผมแล้วก็ heal ไปด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าทีมนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างค่า cost ค่อนข้างแพงอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับผมสำหรับในทีมส่วนที่3ผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของ เล่น2 sup แล้วผมนั่นก็คือในส่วนของมิกะก็แน่นอนครับผมตามมาตรฐานนะผมเพราะว่าไปได้แบบทุกแทบจะทุกทีมเลยผมแล้วก็จะมีในส่วนของพี่ทองของเราผมแคสเซียสนะผม ในส่วนของพี่ทองของเรานะผมก็จะเป็นตัวละครที่แบบว่าเน้นในการจั่วเทพนั่นเองนะผม ซึ่ง Haru นะครับผมเป็นตัวละครที่แบบว่ามันก็ต้องพึ่งในการแบบว่าจั่วการ์ดแบบพอสมควรอยู่นะครับผมเพื่อแบบว่าการเล่น combo ที่ต่อเนื่องนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือในส่วนตรงนี้นะผมแคสเซียสนะผมก็จะเหมาะที่สุดนั่นเองนะผมหรือถ้าใครไม่ได้แบบเอามิกามานะผมก็เล่นในส่วนของเนียเล่นคู่กับแคสเซียสกับ Haru ได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าในส่วนของเนียนี่คือผมยังไม่มีตัวละครนะผมแล้วก็เท่าที่สังเกตมาในตอนเกมจริงนะครับผมน้องมีการเปลี่ยน play style จาก closed beta ไปพอสมควรนะผมตอนนี้คือกลายเป็นสายจั่วการ์ดที่แบบว่าเหมือนจะต้องเล่นคู่กับแคสเซียสเพื่อมีประสิทธิภาพนั่นเองนะผม แล้วมันก็จะมีในส่วนของ buff Decibel ด้วยนะผมซึ่งไอ้ส่วน buff ตรงนี้นะผมเมื่อแบบว่ามีการแบบว่าปรับเปลี่ยนซึ่งอันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบว่าการ์ดบนมือแบบมีการสับเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับผม ตัวละครพวกเราตัวละครในทีมเราทั้งหมดจะทำการแบบว่า Extra Attack ตีแบบสุ่มไปนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นี่ใครได้เล่นเนี่ยแล้วมาลองบอกผมด้วยแล้วกันว่าไอ้ตรงส่วนของ buff Decibel นี่มันเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่มีตัวละครนะผมก็เลยแบบยังไม่รู้เงื่อนไขของ buff อันนี้มากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมแล้วถ้าถามว่าถ้าไม่มีทั้งเนียไม่มีทั้ง พี่ทองแล้วผมสามารถเล่นตัวไหนได้บ้างสำหรับแบบว่า sup อีกตัวนะผมก็จะเล่นในส่วนของเลก็ได้นะผม ในส่วนของเลนะผมเลก็จะเป็นแบบว่าสายในเรื่องแบบว่ามีการ์ดที่แบบว่าสามารถ buff การ์ดที่แบบเราเลือกให้มีแบบ damage ที่แรงขึ้นได้แล้วก็จะมีในส่วนของการ buff stack morale นะผม buff โจมตีนะครับผมในเวลา1 turn นั่นเองนะผมก็สามารถเล่นเป็นแบบมิกานะผม set up AP นะผมแล้วก็ในส่วนของเลนะผมเป็น set up buff แล้วก็ในส่วนของ Haru ผมจะเป็นในการ burst ใน turn นั้นไปเลยนะผมอันนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะผมก็อันนี้จะเป็นแบบว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครที่แบบว่ามีทีมอื่นที่แบบว่าเล่นกับ Haru ได้ก็สามารถมาพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับผมเอาแล้วนะผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับแบบว่าข้อมูลคร่าวๆนะผมสำหรับตัวน้องของ Haru นะครับผมเป็นยังไงครับผมทุกคนชื่นชอบกันไหมเอ่ยหรือว่ามีจุดที่แบบว่าตรงไหนที่ผมอยากให้แต่ว่าอยากให้ผมนั้นได้มีการปรับแก้หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับตัวน้องของ Haru นะผมถามว่าจำเป็นน่าสุ่มมากขนาดไหนครับผมก็อันนี้ผมให้ทุกคนพิจารณากันแล้วกันนะเพราะเนื่องจากว่าเกมนี้นะผมตัวไหนก็ตามที่มันไม่ใช่ตัว limited นะผมจะลงตู้ถาวรนะผมหลังจากที่แบบว่า pick up หมดไปนะก็ในส่วนของ Haru นะผมก็ใครที่แบบว่าอยากได้ตัวละครธาตุJustice นะผมที่เป็น DPS นะผมก็สามารถสุ่มหาได้ หรือว่าใครที่แบบว่าทนรอแบบว่าตัวที่แบบว่ามันแจ่มๆกว่าในอนาคตข้างหน้าได้ก็แบบว่าดองไปก่อนก็ได้นะครับผม ในส่วนของกาชาตรงนี้นะผมเขาไม่ได้แบบว่าให้เราจะต้องแบบว่ามาเน้นแบบสุ่มแบบอะไรทุกตู้นะผมก็มีทางเลือกให้พิจารณาเอานะผมว่าอยากได้ไหมนะครับผมในส่วนของตรงนี้สำหรับในเรื่องของ save build กับเรื่องของการ์ดที่แบบว่าเกิดการอัปเกรดในโหมด Chaos อันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงนะเพราะในส่วนตรงนี้นี่ผมพูดจริงๆว่าถ้าให้พูดถึงนี่ค่อนข้างจะละเอียด มันค่อนข้างจะละเอียดและยาวนานและมันค่อนข้างที่จะยากอยู่นะผมที่แบบว่าจะไปหาในส่วนตรงนี้มาให้นะผมว่า build ไหนมันดีมั่งเพราะงั้นนี่คือก็ให้ทุกคนนะผมที่แบบว่าสุ่มได้ตัวน้อง Haru มาก็ลองไปจัดทีมคร่าวๆที่ผมแนะนำไปแล้วก็เอาลองไปหา build ที่แบบว่ามันเหมาะสำหรับน้องใน play style ของแต่ละคนเอาแล้วกันนะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะผมไม่มากก็น้อยนะผมส่วนใครอยากให้ผมแบบว่ามีคลิปอะไรแบบนี้นะผมก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะผมแล้วก็ขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กันอีกครั้งกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันนะครับผม ตัวหน้านี่คือ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีคนแบบว่าให้ผม ทำของตัวเก่าด้วยหรือเปล่านะ ว่ายังไงนะผมก็ยังไงก็ลองพิมพ์มาแบ่งความเห็นหน่อยแล้วกันนะผมโอเคครับผมยังไงก็ตามครับผมในคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันในคลิปหน้ากันครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรนี่ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนะครับผมโอเคนะผมไปนะครับผมบ๊ายบายครับ